หวัดดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าจะเป็นพี่น้อง FC ฝั่งซ้าย FC ฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทั้งต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องเสียสละ เวลาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ให้ไทบ้านท่ายมพี่น้อง ไทบ้านท่ายมก็บ่มีหยังพี่น้องนอกจากคำว่าขอบคุณพี่น้องเนาะขอบคุณจากใจพี่น้องเนาะ โอ้ช่วงนี้เวลานี้เนาะพี่น้อง วงหมอร้องหมอลำ มีการแข่งขันกันสูงเนาะพี่น้องเนาะโอ้แข่งขันกันสูงเนาะพี่น้องแม่นบ่ บ่ว่าสิเป็นคณะน้อยคณะใหญ่พี่น้องเนาะ เพราะว่า ช่วงหลังๆมานี่โอ้วงหมอลำมีการแข่งขันกันสูงหลายพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีพี่น้องมันเป็นข้อดีสำหรับคนเบิ่งพี่น้องเนาะเฮาได้เบิ่งสิ่งใหม่ๆได้เบิ่งสิ่งใหม่ๆแปลกๆ เพราะว่าแต่ละวง แต่ละคณะเพิ่นก็อยากมีกระแส แม่นบ่บ่ว่าจะเป็นนักร้องในวงถ้านักร้องในวงมีกระแส เพลงในวงมีกระแส คนก็รู้จักหลาย นั่นก็หมายถึงงานก็สิเพิ่มขึ้นมาแม่นบ่พี่น้อง งานก็สิเพิ่มบ่ว่าจะเป็นงานเจ้าภาพหรือว่าเป็นงานปิดบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าโซเชียลมันเร็วทุกมื้อนี่แม่นบ่ ในมือผู้ใดก็มี แต่มีกระแสนี่รับรองว่างานหลายพี่น้องเนาะถ้าบ่มีกระแสพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เป็นแต่เลือดโตนเพิ่นพี่น้องเนาะวงใดเพิ่นบ่มีกระแส เฮาต้องยอมรับพี่น้องซุมื้อนี้ต้องยอมรับโลกโซเชียลพี่น้องมันแฮงนะมันมีอิทธิพลหลายมีอิทธิพลหลายพี่น้องนะ กับวงหมอร้องหมอลำหรือว่ากับ ทุกอย่างละพี่น้องในชีวิตประจำวันของคนทุกมื้อนี้พี่น้องเนาะโซเชียลมันมีอิทธิพลหลายครับอีหลี นะ ถ้าวงใดเฮ็ดได้พี่น้องเนาะเฮ็ดได้เฮ็ดให้นักร้องเจ้าของนี่สามารถไปติดกระแสได้เนี่ยโอ้ยคนไปหลายพี่น้องคนไปเบิ่งหน้างามงานติดบิ๊กติดหยังนะ มันมีการแข่งขันกันสูงหลายพี่น้องเนาะ เอ้าบางคณะพี่น้องบางคณะนะ พวก FC คือกันนะพี่น้อง FC กันออกมาว่าให้กันว่า วงนั่นน่ะ ปล่อยเพลงออกมาช่วงนี้เอามาแข่งกับวงนี้บ่แม่นบ่ล่ะวงนี้คือกันเจ้าปล่อยมาอย่างช่วงนี้เอามาแข่งกับข่อยบ่วงของข่อยบ่บัดว่า <laughs> แต่ว่าคณะหมอลำเพิ่นบ่รู้เรื่องนำดอกพี่น้อง ที่มาเถียงกันนั่น FC <laughs> โอ้ยเนาะ จังไดยังไปเชียร์หมอลำแบบคือเชียร์จังซั่นซั่นเด้ซุมว่าซุมื้อนี่ FC การเชียร์หมอลำนี่กับผิดแตกไปแตกกลางก็เก่าหลายพี่น้อง คือบ่อยากให้วงอื่นเกิดได้ลำเลยน่ะ เจ้าของมักวงนี้ก็อยากให้มีแต่วงนี้วงเดียวเลยมันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง วงหมอลองหมอลำนี่โว้ยเป็น10วง20วงเลยแม่นบ่ แต่ละวงเพิ่น ก็หางานหาอาชีพหาเงินเลี้ยงคนในองค์กรเพิ่นนั่นล่ะ เฮาก็โอ้ยคิดแต่มันกว้างๆแม่นเราแม่นบ่ อย่าถ้าไปเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องมันบ่สร้างสรรค์ผมว่ามันบ่สร้างสรรค์เนาะเพิ่นหมอลองหมอลำน่ะเพิ่นบ่ได้ไปแข่งกับไผดอกพี่น้องอีหลี ผมเชื่อว่าเพิ่นบ่ไปเฮ็ดแข่งกับผู้ใด แต่ละวงเพิ่นก็พยายามปรับปรุงวงเจ้าของให้มันดี เพื่อว่า สิมีเจ้าภาพมาจ้างหลายหรือว่าเวลาไปปิดบิ๊กปิดหยังอ่ะสิมีคนเข้าไปเบิ่งไปส้มหลายไปให้กำลังใจหลายเพิ่นก็หวังส่ำนั้นพี่น้องอีหลีวงหมอลองหมอลำมาน่ะ เพราะว่าคนในองค์กรของเพิ่นน่ะพี่น้อง มันบ่แม่นน้อยร้อยบางวงเนี่ยเป็น200 100กว่า200จังซี่ แล้วแต่ละคน มีภาระหน้าที่ทุกคนพี่น้องนะอีหลี บ่ว่าสิเป็นดังส้นดนเซอร์นักดนตรีพระเอกนางเอกนักร้องประจำวงหรือหยังก็ตาม นะ <coughs> ทุกคน มีหน้าที่รับผิดชอบเมื่อทุกคนพี่น้องเนาะอันนี้ก็อยาก เว้าจะน้อยพี่น้องเนาะเพราะว่า FC น่ะก็อยากให้เป็นกลางแน่การเชียร์หมอลองหมอลำนั่นน่ะ บ่แม่นสิไป เชียร์แบบ ขาดสติเนาะเชียร์ซุมื้อนี่เชียร์แบบขาดสติพี่น้อง ไปด่ากันไปโจมตีกันเอาไปเอามาเลยแบ่งแยกพี่น้องแบ่งแยกเป็นกลุ่มเป็นก้อน แบ่งแยกเป็นกลุ่มเป็นก้อน บางคนจำนากันได้ในฮอดว่ากันพุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> เอาไปเอามาเลยสิ อุ้ยเนาะ FC เนี่ยมันกระจายกันอยู่เด้มันบ่ได้ไปร่วมกลุ่มกันอยู่เด้แม่นบ่พี่น้อง ถ้าเกิดเพิ่นไปแสดงอยู่หมู่บ้านนั่นมันมี FC เป็นคณะนั่นเด้ แม่นบ่คั่น ไผสิมาเบิ่งให้เขาเจ้า <laughs> สิให้ขายแต่บัตรกลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่หั่นบ่แม่นบ่ องค์กรเพิ่นมันบ่แม่นน้อยๆหมู่เจ้าก็ได้เนาะโอ้ย เชียร์หยังก็ มันมีสติแน่พี่น้องเนาะ เอ้าลืมถามพี่น้องตัวพี่น้อง <laughs> เป็นยังไงพากันโศกหมานบ่พี่น้องมื้อนี้หมานบ่หมานบ่ร่ำรวยบ่พี่น้อง ทีมงานพลังบวกเขาเพียงได้นี่ผู้เป็นเศรษฐีไหมบ่ <laughs> โอ้ยผมก็บ่หมานหรอกพี่น้องเนาะ คันบ่หมานก็แก้มือไหมเนาะพี่น้องเขาเนาะ <laughs> งวดหน้าเอาไหมงวดหน้าเอาไหมนะ คันผู้ใดก็ดีใจน้ำพี่น้องดีใจน้ำดีใจน้ำเนาะ ผู้บ่ได้ก็แก้มือไหมพี่น้องมันบ่ลาดอก <laughs> ช่วงนี้เวลานี้เฮาก็ กอดใจให้ลาพี่น้องกอดใจให้ลาเฮาก็รอนะพี่น้องเนาะรอไปแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีทีมงานเรียบร้อยแล้วพี่น้องช่วงนี้เพิ่นมีทีมงานเรียบร้อยแล้วนะ เฮามีหน้าที่เชียร์เฮาก็รอเชียร์ สนับสนุนตอนนั้นพี่น้องเนาะเมื่อใดเพิ่นปล่อยมาเฮาก็เชียร์ซอยกันมื้อนั้นตอนนั้นพี่น้อง มัน เชื่อว่าพลังบวกเฮาบ่ได้ มีหยังมากมายดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าคน ที่มาอยู่ในพลังบวกเพราะว่ามีแต่คนคิดบวกคิดดีทั้งนั้นพี่น้องรู้จักแบ่งแยกแยกแยะ ผมว่าน่ะอีหลี ถ้าบ่ซั่นเพิ่นบ่มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันดอก เป็นคนที่ผมมาแต่ละคนนี่ แยกแยะเป็นพี่น้องแยกแยะเป็นนะแยกแยะเป็นรู้จักแบ่งแยกรู้จักแยกแยะ ต่างกับพลังคนพี่น้องเลย <laughs> ตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อมาสั่นโอ้ยหาให้ผู้นั้นหาให้ผู้นี้ <laughs> โอ้ย คนจังได๋มาใส่ชีวิตยากเลยพี่น้องเนาะมันเป็นตาอยู่ยากแท้ <laughs> อ้ายคนสวยโซมืออร่อยเนาะเว้ย <laughs> เรายิ้มน้ำมูจะเทียบบ่เนาะ <laughs> โอ้ยหาให้แต่คนกันเนี่ยแท้เนาะเป็นตา โอ้ยเป็นแต่คนผู้รอบข้างแม่ผู้อยู่รอบข้างแม่เป็นตาอยู่ย่ำยากเว้ยเนาะ นาว่าซั่นโอ้ยยากคักยากแน่จักว่าเป็นหยัง <laughs> เอ้ย อย่าไปยากหลายเพียมากอดใจให้ลาแน่นำกันมาบ่ค่อยเพียมา หมองมันม่วนเพียเนี่ย เนาะ กอดใจให้ลาแน่กอดใจให้ลาแน่เนี่ยมาเพียงไปนายากอยู่หั่นหาให้ผู้นั้นหาให้ผู้นี้อยู่หั่น <laughs> โอ้ย หรือมันเป็นจังไดพี่น้อง มันเป็นแนวทางเพิ่นบ่ หรือบ่ได้ให้คนกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> โอ้ยยอมเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามันก็บ่มักเว้ยกันคือวานล่ะเนาะเพิ่นมักให้ก็ปล่อยเพิ่นให้ไปซะ เพิ่นโดดมันก็ได้เข้าโรงพยาบาลบ้าดอก <laughs> นี่นี่เดี๋ยวมีแต่อารมณ์เครียดเนาะแต่ละมื้อแม่นบ่ล่ะ เอ้ยมันบ่ได้ยิ้มในหัวมีแต่เครียดกับเครียดแต่ท่านโดน <laughs> สีท่านย่าเอิ้นหาท่านโดนเนาะ <laughs> เนาะ เอากอดใจให้หลานแน่เด้อพี่น้องเด้อกอดใจให้หลานแน่ฮอดมื้อนั้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เสียว่าพลัง FC พลังบวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันเนาะพี่น้องเนาะเชียร์ให้น้องเขา คือตอนนี้ก็ น้องก็ไปถึงฝั่งฝันแล้วล่ะพี่น้องนะ 80-90% แล้วล่ะ เพลงก็มีเป็นของเจ้าของแล้ว แล้วก็ ผู้ดูแล เพิ่นก็มีเรียบร้อยแล้วพี่น้องผู้ดูแลก็ได้เนาะ ก็อยากขอฝากเตือนไปเด้อซุ่มที่มาด่าน้องให้ระวังเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> อย่าด่าน้องแบบตามใจปากเจ้าของเด้อเพราะว่าเพิ่นมีทีมผู้ดูแลแล้วนะ เพิ่นอาจจะบ่ออกมาตอบโต้พระเจ้าดอกทางโซเชียลดอกนะ แต่ว่าเพิ่นอาจจะ ตอบโต้ทางกฎหมายก็ได้เด้อถ้าเพจศิลปินเพิ่นเสียชื่อเสียงอะนะเพราะว่าเพิ่นมีทีมแล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่นมีทีมผู้ดูแลเรียบร้อยแล้วนะสำหรับน้องคำหล้าเป็ดน้อยเฮาก็ได้บัดนี้เนาะ ดีใจนำพี่น้องเนาะดีใจนำอีหลี ที่ผ่านๆมานั่นพี่น้อง ก็ย้อนว่าน้องเนี่ยบ่มีคนดูแลบ่มีทีมงานนี่แหละพี่น้องนะผู้ใดอยากว่าจังได๋ก็จังว่าให้น้อง นะ ก็จังเกิดทีมงานพลังบวกขึ้นมาพี่น้อง เอาว่าซั่นทีมงานพลังบวกบ่เกิดดอกพี่น้อง นะที่ทีมงานพลังบวกเกิดขึ้นหลายๆเนี่ยก็เพราะน้องถืกรังแกถืกน้อง ว่า นะในสายตาพวกเฮาคือว่า น้องบ่ได้รับความเป็นธรรม ก็ซ้ำนั่นเองพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้แล้วน้องมีทีมงานผู้ดูแลแล้วพวกเฮาก็มีแตลอดเชียร์บัดนี้พี่น้อง ให้ว่าน้องใส่เสียเกาะแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> มีเสียเกาะใส่แล้วบ่ย่านบัดนี้บ่ย่านมีเสียเกาะกำบังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี กำลังใจจากพ่อๆแม่ๆ FC พลังบวกนี่แบบล้นหลามเลยล่ะพี่น้องล้นหลามเลยนะ บ่มีลดหน่อยถอยลงพี่น้องมีแต่เพิ่มขึ้น อีหลี ก็จะว่า บ่ลดหน่อยถอยลงพี่น้อง ผมสังเกตตาซ่องผมก็ได้พี่น้อง นะ ที่มี FC ก็มาติดตามอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เพราะว่าผมเว้าเรื่องน้องคำหล้า <laughs> ผมเชียร์น้องคำหล้า เพิ่นก็มาติดตามก็เพราะว่าผมเว้าเรื่องน้องคำหล้าล่ะเพิ่นอยากรู้ข่าวความเคลื่อนไหวของน้องคำหล้านั่นก็แสดงว่า 90% ขึ้นเขาเจ้าเป็น FC น้องคำหล้าโดยตรงเลยพี่น้องนะที่เขามาติดตามในช่องผมเนี่ย นั่นแหละพี่น้อง ผมจังว่า FC น้องคำหล้าเนี่ยไม่ได้ลดน้อยถอยลงเด้อมีแต่เพิ่มขึ้นทุกมื้อเลยนะ เบิ่งสถิติในการติดตามแต่ละช่องก็ได้นะพี่น้องเนาะ ก็ฝากบอกไว้เด้อ <laughs> ผมจะมาตามใจปากเจ้าของน่ะ ให้พ่อเผาลงแน่บัดนี้เด้อเพราะว่าบางเทีมันอาจจะจ่ายเป็น ราคาแพงกับเฮาบ่ฮู้นำเด้เนาะ <laughs> โอ้ยเอาล่ะพี่น้องเนาะเลขก็บ่ถึงนำหมู่ดอกผมก็ได้ <laughs> เว้ามากก็พอสมควรแล้วนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาพี่น้องเนาะให้สมหวังนะพี่น้องเด้อ ฝากนำแน่พี่น้องเด้อฝากไปกดติดตามให้นำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ซับคาซับตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ ซับคาซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้อง มักแล้วได้ก็โพะมันลงพี่น้องเนาะ ตามถนัดพี่น้องตามถนัดเนาะเอา สุดท้ายนี่ก็มีหยังพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเนาะ เอาสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ จังให้พ้อกันไหมพี่น้องจังให้พ้อกันไหม